ผมก็สวัสดีนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กนะครับ แกงผักขี้เหล็กแบบอีสานนะครับนะ แบบทางบ้านผมนั่นแหละ อันนี้ผมซื้อมาก็ 40 บาทนะครับ เป็นดอกผักขี้เหล็กกับยอดนะครับเนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ของดีนะครับ นี่คือว่าดอกมันนี่ครับ สิเป็นส่วนที่อร่อยนะครับ แล้วก็ส่วนที่แซ่บนะครับนะ ผมสิมักกินนะครับ อันนี้ผักขี้เหล็กเด้อครับเด้อ ผมบ่ได้ต้มเองหรอก ผมซื้อมานะครับนะ 40 บาทนะครับ ก็สิมาแกงแบบลาวๆ นะครับเนาะ ส่วนผสมอันดับแรกก็นี่นะครับ ผักขี้เหล็กครับ ต้มแล้วนะครับ ผู้ใดสิต้มก็ต้มให้มันจืดๆ ซะก่อนเด้อครับเด้อ อันคุณสรรพคุณก็เฮ็ดให้ซอยนอนหลับ ฆ่าพยาธิได้นะครับ อันนี้นะครับ คร่าวๆ คือว่าเฮ็ดให้นอนหลับได้ดีนะครับ สำหรับคนนอนบ่หลับเนาะ ผักขี้เหล็กนะครับนะ อันนี้ครับ ครับ ส่วนที่สองก็ใบยะนางนะครับนะ ผมใส่ อันนี้ก็ซื้อมาคือกันนะครับ 20 บาทก็ได้บ่หลายหรอกครับ ใบเฒ่าๆ ส่ำดอก เดี๋ยวสิมาคั้นเอาน้ำมันเนาะครับเนาะ ใส่น้ำใบยะนางนะครับ ผักขี้เหล็กนะครับ หนังธรรมดาเขาสิใส่หนังนะครับ จะใส่หนังวัว หนังควายนะครับ ที่เผาไฟแล้วก็มาทุบให้มันนิ่มๆ เนาะครับเนาะ บ้านเฮาก็สิใส่หนัง แต่ว่าผมบ่มีนะครับ ในกรุงเทพฯก็ใส่สามชั้นแล้วกันนะครับ สามชั้นก็แซ่บคือกันครับ สามชั้นนะครับ นี่ครับ บักแข้งนี่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ ผมมักกินนะครับ คือว่าเอาใส่เสริมเข้าไปนะครับนะ บักแข้งนะครับนะ หรือมะเขือพวงนะครับ แดงก็สิมีนี่ครับ หอมแดงนะครับ แต่ว่าผมสิตำพริกนะครับ หอมแดงนี่เอาไว้ใส่ทุบใส่ก็ได้ครับ บ่ต้องตำก็ได้เนาะ ตำแค่พริกแล้วก็ลูกโดดอย่างพวกนี้เนาะครับเนาะ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ทุบๆ เอานะ ไม่ต้องไปตำนะครับ เดี๋ยวมันสิแหยนะครับ มันสิแหย คำว่าแหยก็คือมันขาก มันกาก กากมันเยอะครับ ไม่ต้องไปตำนะ ทุบเอาก็ได้ครับ ตะไคร้นะครับนะ ขาดบ่ได้ก็ผักหอมนะครับ ต้นหอม ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว ผักอีตู่นะครับ หรือใบแมงลักนะครับนะ ใส่ตอนสุดท้ายนะครับเนี่ย อันนี้ก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ คือปลาร้าครับ ปลาร้าอีหลีแล้วใส่ปลาร้าบ้านเฮาสิดีที่สุดนะครับ อันนี้เขาต้มมานะครับ ผมก็ซื้อมาครับ ขวดนี้ใส่จักหน่อยก็ได้ครับ อาหารอีสานทุกอย่างก็คือหลักๆ เลยเหมือนอาหารใต้นะครับ อาจจะใส่ขมิ้นนะครับ แต่ว่าของอีสานนี่ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับ ปลาแดกนะครับผม ของแซ่บบ้านเฮาครับ สำคัญครับ คือว่าข้าวเบือนะครับนะ ผมบ่มีข้าวเบือพี่น้อง ผมก็เลยคิดว่า เออ เฮาเอาแป้งข้าวเหนียวมาละลายน้ำแล้วเอาใส่ได้บ่นะครับ ผมก็ลองใส่เบิ่ง มันก็ทดแทนได้อยู่ครับ แต่ว่าความเข้มข้นมันสิน้อยกว่าข้าวเบือนะครับ ข้าวเบือเฮาแช่น้ำไว้ให้มันนิ่มๆ คือเฮาสินึ่งครับ แล้วเอามาตำนะครับ ก็จะได้น้ำที่เข้มข้นกว่านะ แต่อันนี้ใส่ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยเข้มข้นนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ มาครับ เฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำใบยะนางไปเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ น้ำใบยะนางนะครับผม เดี๋ยวก็ติดไฟให้ร้อนก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เข้าไปพริกนะครับพริกหอมแดงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พริกหอมแดงนะครับ ตะไคร้หอมแดงทุบนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ รอให้มันเดือดสักนิดนึงครับ น้ำเดือดแล้วผมก็จะใส่เนื้อหมูไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสามชั้นนะครับ อาจจะสุกยากหน่อยนะ ไอ้ผักขี้เหล็กนั้นเฮาต้มไปแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจังใส่ตามหลังก็ได้นะครับเนาะ พอเนื้อหมูเริ่มสุกนะครับ เราก็ใส่มะเขือพวงลงไป เพราะมะเขือพวงก็สุกยากเหมือนกันครับ ผมก็จะใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้มะเขือพวงนี่บ่ใส่ก็ได้นะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับนะ ผมใส่ไปให้มันได้หลายขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ผักขี้เหล็กตามหลังนะครับ นี่ครับ พอทุกอย่างเริ่มจะสุกก็ใส่พระเอกของเราผักขี้เหล็กนะครับผมต้มไว้แล้วนะครับ เขาซื้อมาเขาต้มไว้แล้วครับนี่ ใส่ผักขี้เหล็กเข้าไปนะครับเนาะ แล้วก็ ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ ผงชูรสจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ นะครับ ก็ปรุงตามรสเฮาแหละครับ ใส่น้ำปลานะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ แกงดอกผักขี้เหล็กเฮาก็เริ่มหอมแล้วครับตอนนี้ หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับปรุง แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับ คือให้ปรุงตามใจเรานั่นแหละครับนะ ต่อไปนะครับก็เป็นข้าวเบือนะครับ แต่ว่าผมบ่มีข้าวเบือนะพี่น้อง ผมก็ใส่ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แทนลงไปนะ ใส่เข้าไปได้คือกันครับ แต่ว่าอาจจะบ่เข้มข้นปานใด นะครับ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ เข้าไป นี่ครับ หอมผักชี ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะครับก็ใส่เข้าไปตามสมควรครับ มักหอมก็ใส่หลายครับ นี่ ใส่เข้าไป ตบตูดนี่ โอ้แซ่บปะยังพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้แหละครับ แกงผักขี้เหล็ก ดอกผักขี้เหล็กครับ ใส่บักแข้งนะครับ ใส่ หมูสามชั้นนะครับ